สำหรับคนคลิปนี้ค่ะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ จะเป็นมงกุฎอันนี้นะคะ เป็นแบบยินยางนะคะ นี่มีสัญลักษณ์ด้วยค่ะ เป็นสีขาวดำนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการใส่นะคะ โดยชิ้นนะคะแจกทั้งหมด แปดพัน ชิ้นค่ะ ซึ่งสำหรับ map ที่แจกของฟรีนะคะ จะมีชื่อว่า Punch Simulator ค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ให้ใต้คลิปนี้นะคะ เมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map เราเนี่ยด้านบนของจอนะคะ เขาจะมีเป็น Free Limited UGC นั่นเอง พอเรากดเข้ามานะคะ จะมี quest สามอย่างให้เราทำกันค่ะ อันแรกนะคะคือการเอาชนะ Buff Noob Boss ค่ะ ให้ชนะนะคะหนึ่งครั้งค่ะ Buff Noob Boss เนี่ยจะอยู่ในโลกที่หนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นการเอาชนะ Cowboy Boss ค่ะ ในโลกที่สองนะคะ ให้ชนะหนึ่งครั้งส่วนอันสุดท้ายนะคะจะเป็นการเอาชนะบอสเยติค่ะ ให้ชนะหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่งสำหรับ Buff Noob Boss นะคะจะอยู่ตรงนู้นเลยนะ จะเป็นตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่ที่สุดเลยค่ะสำหรับ Cowboy Boss นะคะก็จะอยู่ในโลกตรงนี้นะคะ ส่วนบอสเยตินะคะ ไม่แน่ใจอาจจะอยู่ในโลกที่ห้าหรือโลกที่หกอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคทุกคนสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ก็เพียงเท่านี้นะไงไว้เจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ